ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามา เดินมาก้นทำไมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Steal a Brainrot นะครับ คือไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมผมแต่งตัวแบบนี้ คือผมได้มา สี่ร้อย Robux แล้วผมก็สร้างเซิร์ฟวี เฮ้ย มีไอตัวนี้ด้วยอะโค้ด ผมเพิ่งเห็นเลยเนี่ยโอ้ผมซื้อมาตอนไหนเนี่ยไม่รู้เลย เออแล้วบ้านผมผมก็ไปฟาร์มมา บ้านผมก็มีตัวแค่เนี้ย เฮ้ยอุ้ยมาอะไรตรงจังหวะเป๊ะขนาดนี้อ่ะอู้แสบตามาก อ๋อโอเคไม่ต้องถามเลย ทำไมไม่เอาโอคาเล่เดี๋ยวโอคาร่ามาเนี่ย คือผมอะ ตัวนี้เอาไว้ทำเอ่อ ผมจะ ผมจะไปทำลอสคอโคดิลิโตสนะครับไอตัวเนี้ย ไอบอมบาดิโดโคโคดิโลเนี่ย อืมมันน่ารักดีแล้วมันก็เป็น Brainrot God ด้วย อันนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย อันนี้ด้วย อันนี้ต้องเอานะ อันนี้ อันนี้ให้เงินเยอะนะ อันนี้โคตรดีครับทุกคน โคตรดีบอกเลย เออ What กาปิปาเรโลโคโกซีนี่ เมื่อกี้เผลอซื้อเปล่า น่าจะไม่ เป็นอะไร อืม อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ยโบบริโดบันดิโตสเปียนิโลโกลูปิโล อืมคือไม่ได้เจอกันนานคือผมหล่อใช่ไหมหล่อขึ้นไหม โคตรหล่อ ไม่ใช่ละกูหลงตัวเองละไม่ใช่ละ ได้ด้วย พี่หลอกวิญญาณหลอน ไว้บ้านผมเปิดอะ รู้จะมีใครมาขโมยไหมเนี่ย หมู่บ้านผมมีแต่ตัวโหดๆไม่มีใครมาขโมยเลยอะ เอออยากให้ lucky block มาจังเลยอะเดี๋ยวต้องไปรอตอนตีสองนู่น ถึงจะเจอ lucky block ก็ดึกอยู่นะ ว้าวสี่ทุ่มใครจะมาดูเนี่ยสเปียนิโลโกลูปีโล ทำไมคลิปนี้มันรู้สึกว่ามันเร็วๆจังเลย สอง ผมรู้สึกว่ามันนานนะแต่ตอนนี้มันเพิ่งสองนาทีเองอะ ที่ คนผมจะมีทำให้ทุกคนหลอนหูนะครับ รำคาญใช่ไหม นี่เป็นไงไม่มีเสียง ไม่มีเสียง อะไรก็แค่ควักออกมาอีก นี่ไม่มีเสียงชิง บอลนี่โลเลโลลีกับปิปเลโล เออ แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ใครมันเสกลีลีลีลาลีลาโบเนกาอัมบาลาปื้มปื้มปาตาปิมทุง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 ซาฮูเนี่ย แจนเดลบอมบอมบีนี่กูซีนี่ชิมบาซีนี่บานานี่นี่ ใครอยากแอดผมก็ผมก็ชื่อเนี้ย เขียนยากหน่อยเด้อเฮ้ยมันจะเดินทำไมเนี่ยโอ้ เนี่ยเนี่ย เพิ่งได้มาด้วยมานี่เลย ตบหัวไม่สเปียเนโลโกลูฟิโล อืมนี่ไงของตกแต่งใหม่อยู่ที่มือ และมันสามารถ ตบเม่งได้ เออเดี๋ยว ทุกคนอยากรู้ไหมว่าผมจะเอาใครมาช่วยทำ Los Cocodrilos ผมจะเอาเอ่อ B A K P R Z มา นั่นก็คือ นั่นก็คือน้องปืนสุดหล่อนั่นเอง นั่นแหละ แล้วก็เอารหัสรองผมมา แค่นี้เราก็สามารถเอ่อทำ Los Cocodrilos แต่ว่ามีตัวเดียวเลยอ่ะ แล้วผมก็เพิ่ง rebirth ไปด้วย ได้ดูสิ่งที่ต้องการตรงตอนนี้ดิ ฮะ เมื่อก่อนมันยังใช้ยีราฟอยู่เลยทำไมตอนนี้กลายเป็นช้างแล้ว อ๋อเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานไม่ใช่หรอ ตอนนั้นอะที่ผมเล่นเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟรวมผมเจอไอ้ ลูพิราบรถเทครถเทสลา ตัวไหนนะดูก่อน ใครทำอะไรวะ นี่ไงเนี่ยนกพิราบ เอ๊ะจะเดินพะ ตอนแรกนึกว่าอันนี้เป็นใครก็ไม่รู้ เพื่อนผมยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ผมเติมบัตรมา สี่ร้อย เอ๊ะผมก็เหลือแค่เก้าสิบเจ็ด Robux อืม งั้นเดี๋ยวไม่เชื่อก็ดูนะ เอิมอันไหนนะ วิลาวาด้วย ดูนะ เออแต่ผมมีไม่ถึงหรอกแต่ผมลองกดดู ไม่ไม่ไม่เอาอันที่ซื้อได้อะอันไหน ซื้ออันไหนได้บ้างวะ เนี่ยสิบเก้าบักดูนะ นี่ไง ผมจะเหลือสี่สิบแปดบักซึ่ง ไม่ซื้อเว้ยบาลูลิลูลิโอลีกปิปะเลโล อย่าไปหาขโมยตังแม่มาเติมเด้อ ผมไม่ได้ขโมยตังแม่มาเติมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอผมมาหาว่า เฮ้ยพี่ขโมยตังค์แม่มาเติมเหรอพี่ ใช่ละ ไม่ได้ขโมยเข้าใจไหมแต่พี่ขอมาเข้าใจไหม เออเด็กพวกนี้ไม่ได้ขโมยสักหน่อย ทุกคนขอถามอย่างนึงได้ไหมทุงทุงทุงมันสามารถ ทำอ่า สามทุงทุงทุงสามตัวมันสามารถทำตัวนี้ได้ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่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 สามหัวเลยเนี่ย สามารถทำได้ถ้าทำได้เดี๋ยวผมจะไปปั๊มทุงทุงทุงมา เสียงอะไรวะเนี่ย ลูบาลูนีลูจิโลลีคปิปเรโล เมื่อไหร่ตัวดี
Cocofanto Elefanto.
เอ่อ ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมว่านี่คือตัวอะไร ใช่แล้วมันคือ
Cocofanto Elefanto.
<laughs> เจ็บคอว่ะบาลูนี ว้าวใครอยากขโมยก็แอดผมมาแล้วมาขโมยนะครับ ซึ่งผมจะไม่เปิดบ้านให้คุณหรอก ถึงแม้ผมคุณจะแอดผมมาผมก็จะไม่เปิดไอ้อ่าเนี่ย เนี่ยเนี่ย มูฮ่าฮ่า นี่ตอนนี้หน้าผมเป็นแบบไอ้ลิงนี่เลย มูฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่า มูฮ่า เป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะบอมบอมบี้นี่ทำไมมันดีกว่าเออโคโคฟันโซเลฟันเนี่ย นี่ไงตัวที่เราต้องการไปรีเบิร์ดโคโคฟัน เจ็ดบีมีอยู่บีเดียว เจ็ดบีอีกแล้วก็อีก อีกห้าร้อยล้าน ซึ่งอ่าสัก ห้าบีผมก็เอ่อทำเป็นชาติแล้ว รีเบิร์ดอันเก่า เป็นไงกระโดดหล่อไหม ดูและคูณนะ และคูณเกาะติด ทุกคนเนี่ยผมอยากรู้ว่าอ่าถ้าเกิดเอ่อตัวระดับ mythic มามัน มันจะเป็นตัวอะไรอ่ะ มันขี้โกงนะเว้ยเดามา ติด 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 ถ้าเกิดว่าอันนี้มาแล้วพวกคุณจะไปคอมเมนต์ก่อน ผมจะเอาดาบนี่ ไปฟันคุณ <laughs> หยอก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  คอมเมนต์ยัง นี่ดูดีดูดีจะมาแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวอะไร มันเป็นอะไรกับไอตัวนี้เนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าคาบัน ไอ้ไอ้ม้าไอ้คาบันลูริบันตัว ม้านั่นน่ะเออนั่นแหละ ไอ้ม้าใส่รองเท้าเปียโนนั่นน่ะเออ ไอ้ม้าเล่นเปียโนอ่ะหมาหมาเล่นเปียโน แปลกๆว่ะหมาเล่นเปียโนได้ไงวะ มันชื่ออะไรนะ ขอไปเช็คชื่อหน่อยชื่ออะไร ฮ่า พอจะซื้อก็เป็นอย่างเงี้ย อะทุกคนคิดว่าเสียงล็อกฐานมันดังไหม แต่ ผมว่าผมไม่ดัง แต่ผมว่าถ้าถ่ายไปมันต้องดังแน่ๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงดังนะ ไม่ใช่แบบ คนดูเยอะนะคือเอ่อ ไอปิก อันนี้ก็ดังผมว่าอันนี้ก็ดัง โคก โคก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  โคก จริง ผมมีตุ๊กตาตะละลี่โรตะละล่าด้วยนะทุกคน ผมน่ะ ชอบ ชอบ เอ่ออะไรดีนะชอบอะไร เอ่อ เอ่อไอ้ Skibidi Toilet แล้วกันนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ชอบตัวนี้ดีกว่าน่ารักดี แอดอีแบบอู้อู้ตกใจนึกว่าตัวอะไรมาฟัน ตัวเบคอน ก็จะเล่นกลัวการเล่นเยอะเกินไปนะผมเนี่ย อุ้ยอุ้ย Lucky Block
Lucky Block.
ทำไม Lucky Block มันแพงขึ้นอ่ะ มีตัวใหม่เหรอดูดิ ไม่ไม่ใช่นี้ อันนี้ เท่าเดิม ไม่เดิมทุกอย่าง ทำไมมันแพง ซึ่ง มันก็ได้ประมาณหกพันนะถ้าเอามา ซึ่งตัวกากสุดในนี้ก็คือสองพันห้า ไม่ไม่อันนี้จะเอาไปทำคืออันนี้ก็ต้องลบใช่ไหม กากเลยนะลบดีกว่า ถึงแม้ได้มาจะได้นกพิราบหรือตัวอะไรผมก็ได้หมดอะ แล้วก็เป็นแบบธรรมดาด้วย ถ้าแบบแบบ อีกสถานะทุกสถานะในเกมมันจะซื้อเลย คือรีบซื้อเลย ใช่ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนเวลามันหมดเลย มาให้มาแล้วทุกคนสิบวิสุดท้ายนับไปพร้อมกันนะร้อยถึงห้าก่อน ห้าสี่สาม สอง หนึ่ง บูม ไปเถอะ โอ้ยสิ้นหวานนะ ดูตัวดิ โอรังกุจีเนี่ยนันซีเนี่ยโอ้ย รู้สึกปวดใจยิ่งกว่าเก้าสิบเก้าคืนในป่าที่เล่นได้เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าวันแล้วตายแล้วตายตัวสุดท้ายอีก รอมา รอมายี่สิบกว่านาทีอะ แต่ว่าคนดูไม่ได้รอประมาณยี่สิบนาทีเหมือนผมหรอก โอ้มินนี่ขี้ระเบิดอะ เพื่อนผมอะ ผมขออนุญาตพูดนะคือเพื่อนผมอะเวลามันตกใจอะไรมันจะพูดว่าควายตายโหง เป็นทุกคนคนจะทุกคนจะพูดว่าอะไร ผมจะพูดว่ามินนี่ขี้ระเบิดเมื่อกี้ กูเป็นอะไรวะเนี่ย แสบตาวะ โอ้ อ้าว เช้าเมื่อกี้เองมืดแล้ว อ้าว อ้าวทำไมท้องฟ้าสีเขียวอ้าว ดูหาดาซ่าไป
เย็นนี้แหละ
เมื่อกี้มันมีคนมารบรบกวนคลิปอะ ว่าคุยอะไรกันข้างนอกแบบแป๊บนึง ขอไปแอบฟังเออกลับมาแล้วอืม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  อู้คลิปเนี้ยได้โควันมาตัวหนึ่งเลย บัลลารีคาปูชิน่ะ ที่ผมไม่อยู่นี่คือบัลลารีน่ามาเหรอ ทุกคนก็ไม่รู้ใช่ไหมผมอยู่ที่ไว้อะ ผมนี่มัน sigma boy จริงๆเลย ปิดคลิปไว้แล้วถามคนดูคนดูจะไปรู้ไหมล่ะ เออ เออสิปัญญาอ่อนแท้ ได้สิบเอ็ดล้านนี่หรอวันอะบอมบอมบี้นี่กูซี่นี่ได้เยอะมาก ผมมีอะไรจะบอกครับ เสื้อแอมนูบใส่แล้ว ผมก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันผมใส่เสื้ออะไรเนี่ย เอ่อแอมกะโหลกแล้วกันมีแต่กะโหลกเลยอะไรไม่รู้หลอกเกินอันนี้รูปอะไรอะทุกคนผมมองไม่ค่อยชัดเลยอะ อะไรวะ รูปอะไรวะ เอ่ม รูปอะไรวะ ทุงทุงทุงซาฮูตาตาตาสหูดินดิน อะไรก็ได้ยีราฟก็ได้ตัวอะไร ไม่ไม่ไม่ตัดออกไอ้คนตัด เอ้ยคนตัดอยู่ไหมเนี่ย รู้ครับ ตัดตัดช็อตเมื่อกี้ออกเลย ให้ตัดช็อตนี้ออกด้วยไหมครับ เอากูลืมหยุดเอา คนคนตัดครับ อะไร เออคือตัดฉากที่ผมพูดคำหยาบไปเลยได้ไหมครับ ไม่ได้หรอกทำไมอ่ะตัดไม่ ตัดไม่เป็นไงคนตัดก็ ก็ก็ผมมาแหละ ผมตัดเพียงคนเดียวเนาะ เอ่อคนที่เคยมาช่วยก็น้องปุ้นสุดหล่อ B A K P L Z แล้วมาค้นหาดู B A K P L Z เจอช่องมันแน่นอน เน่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  ตอนตอนมันเจอสาวที่ชอบมันจะทำหน้าแบบเนี้ย นี่ทำหน้าแบบนี้เลยแล้วก็ดีดด้วย บอกเลยดีดมันตอนใช้ผ้าคลุมรองหุ่นแบบเนี้ย เออสั่งซื้อได้ที่ไม่ใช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 ่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่มีร้านไหนรับซื้อ ผ้าคลุมรองหุ่นหรอก ทุกคน ทำไมมุมนี้คุณคนทำทุกคนคือผมอะ
Fluri Flura.
นั่นแหละคือผมฟูริฟูหลามากเลยตอนนี้ โคตรไม่มีอะไรทำอะ ออกมาทำไมเนี่ยไม่มีอะไรทำมากว่างว่าง ขอไปหาคนมาเล่นด้วยก่อน แต่ว่ารอเดี๋ยวรอให้ฟูริฟูหลาเข้าบ้านเดี๋ยวขอลบ ฟูริฟูหลา ไอโฟน เลียนฮัลโหล